โอ้ย อ๋อ สดอร่อย ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง ในเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่น้องแล้ว ลาบไก่บ้านพี่น้อง ลาบสูตรโบราณ ลาบฟักลาบพี่น้อง ลวกดีๆ เลยพี่น้อง โดนเติบ นี่เป็นต้มพี่น้อง เป็นไก่โจนเลยพี่น้อง ไก่ผู้ใหญ่ มา เมียบ่กินนำมื้อนี้เพิ่นว่า เนาะ บ่ออกกล้องนำ จัดบ่าวบูม มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เหมือนกัน เฮ็ดเองได้มื้อนี้ ดู ลาบโบราณ นุ่มพี่น้อง นุ่ม มันก็บักแตงบักถั่ว หน่อไม้ต้ม หลายอย่างหลายแนว ข้าวเหนียวข้างล่าง ยามสิได้กินพี่น้องเอ้ย โดนเติบ 2 ชั่วโมง สดต้มนะ ต้มใส่ใบหม่อน คักพี่น้อง มา บรรยากาศหน้าบ้านคือเก่า ลูกโดด อ่ะ สดใส่เลย ไก่ผู้ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พริกอ่อนๆ คือเผ็ดเลยล่ะ บรรยากาศลมบ่อยๆ ต้มใหม่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกัน โอ้ ทุกคน ขามเปียกตัวนี้ ต้องซดเอา ลวกคอจัดๆ เขือพี่น้องเอ้ย เอา เขืออ่อนๆ โอ้ย เอา ซดอร่อย เปื่อยอยู่ตัวนี้ เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบูมก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิยาวพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยพี่น้อง มื้อนี้มากินลาบไก่พี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ